สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส ค่ะ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน ประธานถ้วยรางวัลชนะเลิศ และประธานเกียรติบัตรแก่นักเรียนผู้ชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันประกวดมารยาทไทย และกิจกรรมการแข่งขันทักษะและความสามารถด้านภาษาไทย เวลา สิบนาฬิกายี่สิบหกนาที พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคน เสด็จออกณวังรื่นฤดี เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ประธานพระวโรกาส ให้นายวรวุฒิอุตสาแท้ ประธานสภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์ นำคณะนักเรียนผู้ชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันประกวดมารยาทไทย และกิจกรรมการแข่งขันทักษะ และความสามารถด้านภาษาไทย เฝ้ารับประธานถ้วยรางวัลชนะเลิศ และประธานเกียรติบัตรแก่คณะทำงาน สภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์พัฒนาสังคม ซึ่งเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม ภายใต้การกำกับของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สอง โครงการประกอบด้วยโครงการการแข่งขันประกวดมารยาทไทยครั้งที่หนึ่ง และโครงการรักไทย กิจกรรมการแข่งขันทักษะและความสามารถด้านภาษาไทยครั้งที่สาม เพื่อปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนกล้าแสดงออก ตามวิถีจรรยามารยาทไทยอย่างถูกต้อง และเพื่อส่งเสริมทักษะด้านภาษาไทย อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกและพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ และพระกรณียกิจด้านอักษรศาสตร์ ภาษาไทย การสื่อสารมวลชน และการสร้างเสริมคุณลักษณะ จรรยามารยาทของพลเมืองไทยที่พึงประสงค์ สภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์พัฒนาสังคม จึงมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธานและพระปณิธาน ด้วยการปลูกฝังอบรมบ่มเพาะเยาวชนรุ่นใหม่ ให้มีความสามารถและความสำนึกรักในภาษาไทยและมารยาทไทย โอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทแก่ผู้เข้าเฝ้าด้วย
มีการใช้ชีวิตแบบไทยๆด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องล้าหลังล้าสมัยยึดมั่นสมัยก่อน ประเทศชาติจะต้องเจริญจะต้องพัฒนาต่อไปเพราะฉะนั้นต้องรับของใหม่มา ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเราจะไม่ใส่สูทใส่กระโปรงใส่รองเท้าใส่ถุงเท้ากันคงจะ นุ่งโจงกระเบนเดินเท้าเปล่ากันมานะครับก็อันนี้ เป็นธรรมดาที่ สรรพสิ่งต้องมีวิวัฒนาการ แต่ว่าอะไรที่เป็นหลัก เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ วัฒนธรรมของชาติควรจะรักษาไว้ไม่ให้ถูกทดแทนถูกกลืนไปโดย วัฒนธรรม ต่างชาติ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกอามัดและตูกังกำลังพลซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงกำลังพลชุดมวลชนสัมพันธ์ขณะปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบความเรียบร้อยจุดขึ้นลงรับส่งรถนักเรียนบริเวณหน้ากองรักษาการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง หมู่ที่ สาม บ้านลีตอ ตำบลบาโระ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะ อีกสักครู่พบกับคุณวันวิสาและคุณพิมพิมล ดิฉันวันชนกสังคเวชสวัสดีค่ะ